บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยทุเอะมเมสุตังเอกังสปัญญาพักพระขบาทสเกสุวิหารติกาปิวัตถุนิสิงมะมหาวะเนมหาตาพิกุสังเกขนตติปจามติหิพิขุสติเจหิสเพเหว่านเจหิทัตติจัลุกาตตุหิตุวตาเยปุจนาตานิปติตาของติเขาเข้ามาตองทัสนายะพิขุสังขันจะอัจฉริยะตุนังสุทธาวัสากายิการนางเทวนางเอตัทธะโอสิในยังโหพักาวัสเกสุวิหารติกาปิวัตถุนิสิงมะมหาวะเนมหาตาพิขุสังเเขนะ ป้าจริงปจันมัตติหิพิภูตสเตหิสเพเหรือว่าเตหิทัสหิเจรกัตตาภูหิเทวตายะปุญณะตานิปฏิตาหงติพระขวันตังทัศนายะพิกูตสงคัญสายยันนุนะไมยังปีเยนะพระกบวาตนุสังาเมยามะอุปสังคพิตวะพระขาว่าโตสันติเกปบัญเจกัทาชาภาษายะมาเตยจโมตจาเทวตาเสยยะตาปีนามะพระราวาปุริโสสมะทิตังวาปะหังสวา ญาปะสันติตั้งวาปะหังสมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระเขาวันโตปุระโตประตูรหังสุอัตโขตเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวะเอกามตังอัตังสุเอกมันตังติตาโหเอกาเทวตาพระเขาวันโตสันติเกอิมังคตังอภาสสิก มหาสมยโยปอว่านัสมิงเทวะกายาสมัคตาอัคาตามหาอิมังธรรมะสมยังทักกิตาเยวะอัป,ปราชิตาสังคันติอัตโกอัปปาราเทวตาพระขวันโตสันติเกออิมังคาถาภาสีตันตระพิกะโวสมาทหังสุจินตะอัตโนดุชุกะมังกังสุสารติวะเนตานิขเหตวะอินทิยานิรักันติสันติธาติอัตโกอัปปาราเทวตาพระขวันโต สันติเกอีบังครับข้าตางคภาพีเจตราศีรังปะเจตวาปาริคังทักขีลังโอหามัตต์มะเมชาเตจรันตีสุตาบิมาราตตะปุมาตาสุปนาสตาสุสุนาคาเตวตะโขภะปราเทวตาพระคัมภีโตสันติเกอีมังคัตังคภาพสีเยเกจิตุตังสระนังทัตาเสนาเตคามิสันติปยภูมิงปหายะมนุสังเอหังเทวะก่ายังปาริตุเรสันติติอัตโตะพระคัมภีร์พิฆูวะมันเตสีเยปุเยนะพิขเวทัสุตตะลุกตาตุสุ เทวตาสานิปติตาโหติตถาคตังทัศนายะพิขุสันธันจะเยปิเตพิกเวอเหสุงอติธรรมันทานาอรหันตโอสัมมาสัมพุทธาเตสามปีพระขมันตาณาเอกปรมราชเยวะเทวตาสานิปติตาอเหสุงเสยัถาปีไมห์อิจาระหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตมันทานาอรหันตโอสัมมาสัมพุทธาเตสามปีพระขมันตาณาเอกปรมราเยวะเทวตาสานิปติตาพระวิสันติ สยยะถาปีไมหาอิตระหิตอจิคิดสามีพิกเวเทวะกายานังนามานิจิตติยสามีพิกเวเทวะกายานังนามานิเสิสามีพิกเวเทวะกายานังนามานิตัาสุนานัาสามทุกกามนะสิกโลถาพาลิสามีติเอวัมพันเตติขอยแต่พิภูพักวันโตปัญจโสสุขภาวะอตัธรรมโวจัก สีโลกะมนุษย์กัสสามิเหตาถาภุมมาตะคสิตาเยสิตาคิริพัลลังปะหิตาตาสมาหิตาปูถุสีหวาลาลีนาโลมะทังสามิสัมหุโนโอทัมะสัมมณัคสาสุทธามิปัสันะมานาวิลาปิโยปัญจสเตยัตตววานีกบิรตโตเบตโตมันตะยิสัทธาสาวะเกแตระเนรเตเทวะกายาวิกันตาเตวิชานะตถามิโกโวเตเตตัปมะมะเก้ลวงสุตตะวพุทธสัสสรนังเตสัมปุตุละหงยานะมนุษย์สานะทัศ นาอะเปเกสัตตมัทคุลสหัสสานาอัตชัตตลิงสัตตังเอเกสหัสานาอมนุษสานามัทคุลอะเปเกนันตมัทคุลพิตาสภามุณะอุ่งันจัสัพพัอภิญัยอาวะภคิตวานัจคุมาตโตมัตยิสัทธาสตวเกสัณเนรเตเตวะกายยาพิกันตาเตวิชานัตพิกโวเนวหังกิตยิสามิกิลาหิอนุปัสโซสัตหัสสาขายะคมมากับวัตวาอินทิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตสัตสิโนโมทัมนาพิกมุงพิขุนจะไม่จึงวะหลัน สหัสสัเห็นไหมว่าตายะขานันตะวันนี้หนอิอิมันโตชุติมันโตวันนัวันโตสักสิโนมทัศมนาพิฆมงค์พิฆุณนามจะมีถึงมณงสตากีรติสหัสสัสยะขานันตะวันนี้หนอิอิมันโตชุติมันโตวันนั้นวันโตสักสิโนมทัศมนาพิฆมงค์พิฆุณนามจะมีถึงมณงอิเตเตโสราสหัสสัสยะขานันตะวันนี้หนอิอิมันโตชุติมันโตวันนั้นวันโตสักสิโนมทัศมนา พิกมุงพิกุนาสมิติงมะนางเวตามิตาปัญจสตายะขานาลตะวันนีหนอิยทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสักสีโนโมทามนาพิกมุงพิกุนางสมิติงมะนางกลุมพิโรราชังหิโกเวปุระสะานิเบศนาพิญโยนางสตาสัสังยะขานางปริปุปาษาสติกุมพิโรราชังหิโกโสปคาสมิติงมะนางปุริมันจัตที่สางราชาท่าตัมงรัโถภาษาสติันท้านาง อาทิปติมหาราชายักติโสบุตตาปิตัสสะพรโหหองันนัมมามหาปราอินทิมนโตชุติมันโตวะนะวันโตสัสสินโมมัทมาณาภิกษุมุทิภุนังสมิติุปนังทิทัขตินันจทิสังราชาวิโดโหตปัสสะสติกุงทานทานาอทิปติมหาราชายักติโสภุตตาปิตัสสะพรโหหองันนัมมามหาปรา อินที se ่มันโตชุต <t> ิมันตวันนัันโตศสิโนโธธนาพิกมุมกุนังตะมีถึงวันนั้นปฏิมัทิตสังราชาวิดูปโภคสาสติรคานาทิปติมหาราชายสัจสโสนตามปิตตัพระบินัมามาราอินที่มันตชุติมันตวันนัมันตศสิโนโมธมนาพิกุกุนัมิถึงวนนั้ อุตลังจัตที่สังราชากุเวลโอตปรสัสสติยักขาทนาที่ปฏิมหาราชายาสสุเสบุตตาปิตตพะโวทานำมามังกราเอ็นทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสักสิโนมทัพมนาภิกขมุภิกุนาเมิติมนังปุริมันที่สังท่าต่ัทธโอทักิเมนะวิรุหโกปชิเมนะวิรุหปโขกุเวลโออุตตรังที่สังจัตตลโอเทมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสาหันลัมมนาอัตังสุวาเนกกปิโรสเเวเตสังมายาวิโนทัสสะอภูวันจานิกาสหมายากูเวลทุพเรนมันทุ จัปนาโตปามันโยจะเทวสุตโตจะมาตาลิจินตักเสนโนจากพันทัพโภณโรชาชนโสนโภอาภูปัญจสิโขเจวะสิมพลูสุริยะวัชสาเอเตกันเยแตราชาโนพันทพาสหราชวงพิโมทมนาพิการมุงพิกนานสมติงมนาอาตาภูนาภาษานาคาเวตาาสหทันสกากัมภาัสตละอาภูปยคขาสหยาติพิยัมนาทสาราจะอาภูนาคายัสติโนเอราวันโน มหานาโคโสก็คาสมิติงมะนาังเยสนาคาลาเชสหัสสาารันติทิพาทิชาปะขีวิสุทธ,ธาจักผูเวหายาสาเตวนันมชาปตาจิตราสุปนาอิติเตศนามังอภะยันตธานาคาราชานมาสีสุปนัโตเขมะมากาสีพุทโสัญหาหิวาใจาหิอุปหะยันตานาคาสุปันาสารณะมังกังสุพุทธังทิตาวัชิต รหัสเถรนะสมุทังอสุราสิตาพาตลโลวะสาวะเสเตอินทิมันโตยาสัตสิโนโนการัก,กัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวทาสาเวปจิตติสุจิติตจัปปาราลาโทนมุตีสาหาสาตัญจะพระฤทธุตาันางั่งสะเพเวโรจนามก,กาสนะหิตวพริงเสนงังลาหุพัฒมุปปัตภมุลสมะโยาธานิานพ,พันธ์เตทิกูนังสมิติงวัวนัง อาภูจตเทวาปเทวีตเตโชวายโยตถาขมุวรุณาวรุณาเทวาสุโตายัสสาทัหะเมตการวิการิกาอาภูเทวายาสสินโนทัศเจตทัศสากายาสเปนานตะวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวนาวันโตสัสสินโนมธัมมนาภิกขมุพิกุนันสัมปิจึงมัณฑ์เวทุจเทวาสหิลีจะสมาจตุเวยมะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาภูปุรักิตาสุยัสสุปนิสาเทวาสุริยามาภูปุรักิตาลสันตานิปุรักิตวะอาภูมันทวะ ระหัากระวาสุนังวัสโุเสถถรถโสกอภคารวิพัทโททัศทเตเตทศตากายาสัพเพนนาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันลวันโตสัสีนโมมุนทัมนา,าพิกามุนพิกุนางสมิติงมะนังอาทาขูสาภูเทวาชทรัมคิสิคาลิวะอริธากาแตราโรชาจะมาภุปัสสิก นิพาสีโนวันุณาสหะธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสวยเลยยะรุจิราอากูอากูวาสวะเนสีโนทัศเตณทัศตากายาตะเพยนนัตตะเวนิโนอิทิมันโตทุติมันโตวันนักมันโตสักสีโนมดทัมนาพิกระมุงพิจารณาจงรู้จิงมนันสัมมนามหาสัมมนามนุษสามนุษสุตมา ขิจฐาปทุสิกาอาภูอาภูมโนปทุสิกาสตานภูหานโยเทวาเยจารุหิตาวสิโนปารักามหาปารักาอาภูเทวายาสสิโนทัศเสตทะทัศตากายาตะเพนะนัตต่วันนี้หนอิที่มันโตชุติมันโตวันแมันโตสัสสิโนโมทัมนาภิกษมุงภิกขุนานตมิถิงมะนังสุกากาลุหานรุณาอาภูเวคันนัสหัทธะอุตตกัญชาปารโมพาอาภูเทวาวิจักขณาสถามัตตาหารักชานิสกาจจรสัสสิโน ท่านอย่างอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัตติทัศเสรษทักษกายาสเปนารตะวันนี้หน่อยที่มันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตสัชินโนมทามนาอภิกรรมุพิคุณาสมิติมันนังเขมิยาตุสิตายามากันธกาจายาสัินโนสัพพิตการามาเศราโชตินามาจาอสวานิมาละตินุอาคุอัตคุหะปรามิตราทัศเสรษฐทักกายาสเปนารตะวันนี้หน่อยที่มันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตสัสินโนมทามนาอภิกรรมทีิคุณาสมิติมันนัง สัตย์เทตเทวะนิกายาสเปนะนะตวันนี้หน่อยที่มามัดเย,ยนะอะคัตสุเยเันเจตสิสาสหะปาวุตธชาติจักีลังโอุตตินะมะนาสวังทัศเถโมทัตตะลังนาทางจันทวะอสิตาติตังสุพรหม,มาปารหมโตจะปุตตาอินทิมันโตสหะสนังกุม,มาโรโอติโสเจโสพระคาสมิติงมะนังสหะสุพรม,มาโลกานังมหาปรมะพิติทติอุปปันโนสุติมันโตพิสมากายโยสัตสิโสทัศเตสาอิสระอาคูเปเตกวะสวัตติโน ท่าเสด็จเจริอาคูปัญจวักรวาสติโนเตสัญจามชตโตอาคะอาริโตปาราวาลิโตเตสศเพอภิกันเตสิงเทเตเวธรรมะเกยบาลัเสนาภิกามิปัสสะกนหาสัมมันทิยังเอถาคันธะมัญธาลาเกนะปัญธามันตุโวสมันตาปาริวาเลธามาโวมุติธาโคจินาอิจิตตัถหาเสโนกันหาเสนา อาเปษยิปุนีนาตะละมหัตจารังกาตวานะเภระวังยัตถาปวุสโตเมโตรคณะยมโตสวิชุโกตถาโสปอบุตติสัพพุโตอสตัยังวเสตันจะสภาพิญญายาวัคกิตวาจะภูมิตโตมันตะยิสตาสาวเกแตละเนระละเตมานะเตนัยพิกันเตเตวิเชนสังพิโตงอเตจัตจัมมัชจรุงสุตวะพุทธสักสารนังวีแตละขั้นเตหิปังกามุงในสังโลมัปิใช้ยุง สัพเพวิคิตตาสังฆามาพยาติตายยสสิโนโมทันติสหภูเตเอหิสาวกาเตเชะเนสุตาติ